<coughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาขายรหัสเกมนะครับ รหัสเกม Rank King นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรหัสของช่างซ่อมรถผมเอง ก็เขาฝากขายนะ รหัส Rank King นะครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ กว่าจะทำได้ Rank King เนี่ยเล่นหลายปีนะครับผม รหัสผมยังไม่ Rank King เลยผมเล่นมาหลายปีแล้ว <laughs> ก็รหัสเนี่ยมีรถทุกคันนะครับ ก็มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันเลย ทุกคันนี่จะเป็นสเต็ป สี่หนึ่งสี่ เอช พี นะครับ บางคันก็เป็นรถบัคนะ ก็มีเยอะนะครับ ต้องมาดูกันเอาเองนะครับ รหัสเนี่ยมีรถเนี่ยมีหวอทุกคันเลยนะ หวอเนี่ยมีทุกคันนะครับ บอกไว้เลย โคตรคุ้มอ่ะ คนที่ได้ไปนี่คุ้มมากๆนะครับผม แล้วก็ลายห้องเครื่องนะครับ เนียนกริบ สวยมากอ่ะ และรถฮิตๆทุกคันนี่ก็แต่งสวยทุกคันนะครับ ดูอย่างกระบะนี้นะครับ ลายห้องเครื่องสวยมากนะครับ เนียนมากอ่ะ มีถอดสปอยเลอร์ด้านข้างให้ด้วย ถอดด้านหลังให้ด้วย เห็นปะโคตรดี แล้วก็สำหรับใครที่ได้รหัสนี้ไปนะครับ อยากเอารถมาทำสเต็ปก็บอกได้นะครับ ทำฟรีนะครับผม สำหรับคนที่ซื้อรหัสนี้ไปนะ ได้สิทธิพิเศษเลย ทำรถสเต็ปฟรีตลอดชีพนะครับผม คุ้มมากอ่ะ ถ้าได้ไปอ่ะ แต่ละคันก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ดูอย่างซุปเปอร์คาร์เลยซุปเปอร์คาร์นี่โคตรสวยอ่ะ แต่ละคันอ่ะ นี่เลย เฟี้ยวมาก โอ้ มีถังไนตรัสด้วย แค่รถซุปเปอร์คาร์พวกนี้ก็ ก็เกินคุ้มแล้วนะ สำหรับราคาที่จะขายเนี่ย เนี่ยปากานี่อ่ะ โคตรสวยอ่ะ แล้วก็ แอล เอ็ม พี วัน นะครับ สวยมากคันนี้สวยมาก ก็เป็นสเต็ปยอดฮิตทุกคันนะครับ ก็นี่เลยสเต็ป สี่หนึ่งสี่ เอช พี นะครับผม แรงทุกคันแน่นอน แต่บางคันก็เป็นรถบัสนะ รถบัสอยู่คันไหนเนาะลืมไปแล้ว นี่แหละ มีเยอะ แต่ละคันก็สวยๆทั้งนั้นน่ะ แรงคิง แล้วก็เครื่องสี่แสนปลดล็อก มีกุญแจผีนั่นโน่นนี่ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเลย คุ้มมากอ่ะ ก็ขายอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ รหัสนี้ ก็ไม่แพงมากนะครับ ได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะ เพราะว่าได้ทำรถสเต็ปตลอดนะครับผม คุ้มอ่ะยังไงก็คุ้มอ่ะ เพราะว่าเป็นรหัสแรงคิงด้วยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาหาเฟซผมนะครับ ท้ายคลิปเด้อ ก็รู้ๆกันอยู่ คนที่ซื้อตลอด โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ